ก็รอไม่เกินหนึ่งวันนะครับทุกคนเราสามารถนะครับเข้าไปเช็คในประวัติการทำรายการได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับผมก็จะเป็นสลิปนะครับหลักฐานการถอนสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรีโดยการเก็บสะสมคะแนนเหรียญแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนว่าเหรียญนะครับมันจะรวมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับการถอนขั้นต่ำนะครับทุกคนมีเพียงสิบ บาทก็สามารถถอนได้นะครับเหรียญเราสามารถนะครับผมเก็บสะสมได้จากการทำภารกิจต่างๆนะครับโดยเฉพาะการดาวน์โหลดแอปนะครับทุกคนดูนะครับผมแต่ละแอปนะครับผมหรือว่าการทำภารกิจนะครับเราจะได้รับเหรียญมาเอาเหรียญมาถอนเงินตรงหน้านี้ได้เลยนะครับถอนขั้นต่ำเพียงสิบ บาทตามที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองถอนหนึ่งร้อยบาทดูนะครับ ก็รอไม่เกินหนึ่งวันนะครับทุกคนเราสามารถนะครับเข้าไปเช็คในประวัติการทำรายการได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับผมก็จะเป็นสลิปนะครับหลักฐานการถอนนี่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับใครที่สนใจอยากทำดูให้จบนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนขั้นตอนแรกนะครับ
สำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คำอธิบายจะเห็นลิงก์สองลิงก์นี้นะครับทุกคนดาวน์โหลดลิงก์ไหนก็ได้นะครับใครที่โหลดลิงก์แรกไม่ได้ก็สามารถโหลดลิงก์ที่สองได้นะครับทุกคนก็มันจะพาเราเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่ Google Play Store นะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับผมตรวจสอบมาแล้วนั่นเองนะครับแอปมีชื่อว่า GoGoCash นะครับสามารถเข้ามาดูรีวิวได้เลยนะครับ
พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถนะครับผมกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นการเปิดหีบสมบัตินั่นเองนะครับผมกดไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการนะครับผมทำภารกิจนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดนะครับกดกลับมานะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับทุกคนหน้าฉันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับทุกคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับก็สามารถนะครับผมลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Google ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราลงชื่อเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นบัญชีของเราแล้วนะครับเรายังได้รางวัลนะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมมาอีกห้าร้อยเหรียญคะแนนด้วยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามากดที่ป้อนรหัสเชิญของคุณนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นการนะครับผมใส่รหัสเชิญเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ใส่โค้ดไปตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ เอฟ ดี ดี สอง ซี แล้วก็ ดับเบิลยู นั่นเองนะครับผมใส่ไปตามนี้นะครับ เอฟ ดี ดี สอง ซี ดับเบิลยู นะครับเราจะได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเลยนะครับเหรียญเอาไปแลกเป็นเงินได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับกดตรงนี้นะครับผมปุ่มสีเขียวไปเลยนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญมาทันทีที่ใส่เลยนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถนะครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมเพื่อเลือกภาษาของเราได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเก็บสะสมหาเหรียญนะครับผมเพื่อแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet นะครับเหรียญนะครับสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่นะครับต้องกดรับเหรียญนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็รับได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับผมก็คือกดไปเลยแบบนี้นะครับเหรียญมันก็จะรวมนะครับผมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับสามารถดูได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นภารกิจให้เราทำต่างๆนะครับทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีนะครับผมพวกเช็คอินรายวันนะครับทุกคนเห็นไหมครับเพียงแค่กดเช็คอินทุกวันนะครับได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นภารกิจประจำวันนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกคนถ้าเราทำนะครับผมจนครบนะครับเราจะได้อยู่ที่สิบ บาทต่อวันเลยนะครับมันจะเป็นภารกิจนะครับผมทำการดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับผมจะเป็นการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาจับรางวัลได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับทุกคนรางวัลใหญ่นะครับสำหรับรางวัลใหญ่นะครับผมเราต้องคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับและถ้านะครับผมตรงนี้นะครับผมครบจำนวนนะครับผมที่เขากำหนดไว้นะครับผมที่เขาบอกนะครับเราก็สามารถนะครับผมแลกถอนออกมาได้นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับสำหรับตรงนี้อาจจะเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับผมที่ทำนั่นเองนะครับส่วนนะครับทุกคนอันที่สองนะครับผมด้านที่สองถัดมานะครับนี่นะครับทุกคนสำหรับพวกนี้นะครับจะเป็นนะครับผมภารกิจให้เราทำเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมหรือว่าเชิญนะครับหรือว่าป้อนรหัสเชิญผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับป้อนรหัสเชิญนะครับสามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผม FDD สอง ซี ดับเบิลยู นะครับเราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่เราก็จะได้รับเหรียญมาเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมจะมีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆหรือว่าภารกิจที่เขาขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับสามารถทำได้นะครับเหรียญที่เราได้ก็ตามนี้เลยนะครับผมเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับเดี๋ยวสำหรับวิธีการทำภารกิจตรงนี้นะครับดูให้จบเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ
มีของขวัญผู้ใช้ใหม่นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับภายในเจ็ดวันนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับสามารถมากดรับได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะสังเกตนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นนะครับผมตัวช่วยผู้ใช้ใหม่นะครับผมให้เราเก็บสะสมเหรียญได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเก็บไปถอนเงินนั่นเองนะครับภายในเจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมเขามีให้แค่เจ็ดวันนะครับทุกคน
ส่วนหน้าที่สองนะครับทุกคนก็จะเป็นนะครับผมเหมือน YouTube ทั่วไปนะครับเราก็ดูได้นะครับทุกคนแล้วมันก็จะเหมือนนะครับผม YouTube นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่นะครับพอเรากดเข้ามาดูแล้วนะครับจะเห็นนะครับผมว่ามันจะมีวงตรงนี้นะครับถ้ามันเต็มนะครับเราก็จะได้รับเหรียญไปนั่นเองนะครับทุกคนแค่นี้เลยนะครับ และมันก็ยังเขียนบอกอยู่ด้วยนะครับผมว่าเราดูกี่นาทีนะครับผมเราจะได้รับเหรียญประมาณเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับทุกคนมันขึ้นบอกอยู่นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับตรงนี้นะครับผมมันจะ สามารถค้นหาได้ด้วยนะครับว่าเราต้องการดูอะไรตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับหน้าที่สามก็จะเป็นการเชิญเพื่อนๆเองนะครับและสำหรับใครนะครับผมที่เก็บสะสมเหรียญครบแล้วนะครับสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าเราต้องทำภารกิจการถอนเงินก่อนนะครับก็คือการดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
แล้วสำหรับวิธีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องเป็นแอปที่เราไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับอย่างเช่นนะครับผมแนะนำเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับผมว่าทำยังไงนะครับลงทะเบียนในบัญชีใหม่แล้วก็เปิดใช้แอปของเขาแบบไม่กี่นาทีนะครับสามารถกดรับนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็เรา มันจะพาเราเข้ามานะครับผมใน Play Store เราก็กดติดตั้งตรงนี้ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้ามาเล่นนะครับผมเกมในแอปของเขาประมาณสักสามนาทีถึงห้านาทีประมาณนี้นะครับจับเวลาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลองนะครับผมเข้ามานะครับลงทะเบียนนะครับผมในแอปของเขานะครับผมกดตั้งค่านะครับแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือ Facebook เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็กลับมาที่แอปหาเงินของเรานะครับ หลังจากที่เรากลับเข้ามาในแอปหาเงินของเราแล้วนะครับ ทุกคนถ้าภารกิจมันหายไปนะครับ ผมแสดงว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถนะครับผมมาถอนเงินได้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำสิบ บาทนะครับสูงสุดก็คือ สองร้อย บาทนั่นเองนะครับมีแค่นี้เองนะครับ ผมสำหรับวิธีการหาเงินนะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนนะครับ ผมดูให้จบจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับใครสงสัยอะไรนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ